ในชีวิตที่ผ่านมามากมายครับ ทุกคนต้องเคยเจ็บ ทุกคนต้องเคยร้องไห้ ทุกคนต้องเคยเสียใจกับชีวิตครับ แต่ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บช้ำมามากขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะเคยร้องไห้มามากขนาดไหน ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆคุณครับ ในตอนที่คุณไม่เหลือใคร ในตอนที่คุณเจอเรื่องทุกข์ใจต่างๆ เขาจะฝ่าฟันไปกับคุณ เขาจะอยู่ข้างๆคุณ และเขาก็ไม่มีวันที่จะปล่อยมือคุณไปครับ เพลงต่อไปนี้ พวกเราไม่ได้มอบให้กับคนที่คุณรักมากที่สุด แต่เพลงต่อไปนี้ พวกเราจะมอบให้กับคนที่เขารักคุณมากที่สุด เพลงต่อไปมีชื่อว่าเพลงเดินต่อกันครับ จะกี่ร้อยพันคำที่เคยได้จดจำจะกี่ความทรงจำที่เธอได้เขียนกับฉัน กี่ถึงละเดือนที่เป็นเหมือนความฝัน กี่วันที่ฉันมีเธอ จากคนไม่เคยจะพบคำตอบ จากคนที่โดนเขามาลวงหลอก จากคนที่รักมันไม่ต้องการ จากวันที่มันได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง จากวันที่มันได้ทำร้ายฉันจริงๆ แต่ยังมี ใจหนึ่งใจ ที่เป็นเหมือนกำลังใจ แม้โลกจะเปลี่ยนไป เท่าไร แต่เธอยังบอกว่ารักกับฉันทุกวันยังบอกว่ารักกับฉันทุกคืนยังจะมีคำหวานในทุกครั้งที่ตื่นเมื่อฉันฟื้นก็อุ่นใจจะบอกกับเธอว่ารักฉันรักเธอสุดที่รักฉันรักเธอเธอคือที่หนึ่งในดวงใจฉันและเธอเป็นที่หนึ่งในหัวใจฉัน โอ้ เดินต่อกัน จากได้พบเธอก็รู้ว่าทุกสิ่ง จากได้พบเธอก็รู้ว่าความจริงฉันยังมี ใจหนึ่งใจ ที่เป็นเหมือนกำลังใจแม้โลกจะเปลี่ยนไป เท่าไร แต่เธอยังบอกว่ารักกับฉันทุกวันยังบอกว่ารักกับฉันทุกคืนยังจะมีคำหวานในทุกครั้งที่ตื่นเมื่อฉันฟื้นก็อุ่นใจจะบอกกับเธอว่ารักฉันรักเธอสุดที่รักฉันรักเธอเธอคือที่หนึ่ง ในดวงใจฉันและเธอเป็นที่หนึ่ง ในหัวใจฉัน โอ้ เดินต่อกัน ยังจะมีคำหวานในทุกครั้งที่ตื่นเมื่อฉันฟื้นก็อุ่นใจจะบอกกับเธอว่า ฉันรักเธอสุดที่รักฉันรักเธอ เธอคือที่หนึ่ง ในดวงใจ ฉันแต่เธอเป็นที่หนึ่งในหัวใจฉัน โอ้ ฉันรักฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ยิ่งจะมีคำว่าในทุก ครั้ง ที่ เดินต่อ กัน
ครับ สวัสดีครับ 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 และนี่ก็คือชมหน้าของ
เดือดมากเดือดมาก
Champ of the Week ของเรานะครับ กับวง Retent
นี่มีสำเนียงด้วยนะคะ
สวัสดีครับ มาแต่ละคนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะครับมามากระชิดเอ้ยกระเถิบเข้ามาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่โจนี่นะครับ วิจารณ์หน่อยแล้วกันครับ หลังจากที่เราได้ดู demo กันไปแล้ว พอ
ครับ
อืม
น้องๆเข้ามาเล่นสดๆในสตูดิโอของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่โจครับ
ฟังในใน demo มันเป็นแบบเพลงที่เพราะๆนะครับ แต่ว่าพอเล่นสดปุ๊บมันก็มันอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์
อืม
เอ่อแต่ละคนก็โชว์ทักษะโชว์ความสามารถโชว์
ครับ
perform นะครับ ก็รู้สึกว่าเออโอเคมันสนุกดี ถือว่าเป็นการโชว์ที่ไม่น่าเบื่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพลงแบบเนี้ยถ้าเราเล่นแบบว่าธรรมดา ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่า
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะแจกหมอน หลับ
ไม่และและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะพี่โจนะ
เราต้อง
คือปกติเวลาเราเห็นโฉมหน้าของ
อืม
Champ of the Week ของเราไม่มีใครเกริ่น
อืม
story เรื่องราวอะไรมานะ
ครับ
นี่เป็นวงแรก ๆ เลยที่มาพูดเรื่องราวหรือพูด intro
ไม่ใช่วงแรกๆวงแรกเลย
วง
วงแรก
ดีกว่า
แรกเลยก็ว่าได้
ครับวงแรก
เออเป็นวงแรกเลย
intro มีเรื่องเข้ามาเป็น โอ้โห เดินต่อกันโอ้อะไรประมาณเนี้ยคือ
ถามดีกว่าเพลงเดินต่อกันเนี่ยใครเป็นคนแต่งอะคะ
ผมครับ
เดินต่อกันมัน
เหรอ
อืม
แปลว่าอะไรอะมันดูเป็นคำที่เราไม่ได้ยินในชีวิตประจำวันนะเดินต่อกัน
มันมันเหมือนกับการที่เราเดินด้วยกันมาเหนื่อยๆแล้วพอเรานั่งเสร็จเรานึกถึงเรื่องราวที่มันเคยผ่านมาว่าเธออยู่ข้างๆเราเสมอ
อืม
ครับ
อืม
พอเราจะเดินต่อเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเดินต่อกันในมีเราอยู่ข้างๆเสมอครับ
อ่าไปเดินเดินกันต่อเถอะอะไร
อ๋อ
ครับผม
ประมาณนี้อ่
ครับผมเออก็
อืมเดินต่อ
า
เป็นเรื่องราวที่มาที่ไปที่น่าสนใจดีเหมือนกัน
กันอ๋อ
บอกไว้ก่อนนะครับพี่โจครับ
ครับ
วงนี้ถือว่าเป็นวงที่เด็กที่สุดที่เราเคยมีเลยก็ได้
กี่ขวบกี่ขวบแล้วเนี่ย
อ้าวพูดมาซิว่าเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่กันบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้สิบห้าครับ
สิบห้า
ว้าย
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
สิบห้าเธอพลอย
กราบ
นี่
ชมพู
กราบคุณ
ด้วยเปล่า
อ่ะดูดิ
ป้ากับคุณพ่อ
นี่
สิบเจ็ด
ซะ
สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ด
เฮ้ยนี่สิบเจ็ดเซอร์ไพรส์
สิบ
สิบ
กว่า
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ด สิบเจ็ดเซอร์ไพรส์กว่าเนอะคืออยู่ม
นี่หน้าเด็กมาก
สิบหกสิบหก
ห้ามหกนั่นเองนะครับ
เออ
อ๋อดีครับดีครับก็
อ่า วงนี้เนี่ยปกติพี่โจเราจะเห็นคนที่เขาทำงานแล้ว หรือไม่ก็ฟอร์มวงกันมาแล้วเรียนแบบเนี้ย
อืมหรือไม่ก็มหาลัยอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็ต้องมาซ้อมหนักกันแบบนี้มีการแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
เอ่อวิธีการแบ่งเวลาก็คือไม่ทำอย่างอื่นแล้วก็มาทำพวกนี้ครับ
ครับผม
ไม่ทำอย่างอื่น
ครับผม
เรียนนี่ก็คือ drop
การบ้านไม่ทำรายงานไม่ส่ง
ตอนนี้คือ drop หมดแล้วนะครับที่
ใช่ครับ
โอ้ย
เรียนเนี่ย
ครับก็ถ้าจะเล่นให้ดีก็ต้องทุ่มเทการซ้อมครับ
โอ้เยี่ยม
อ่
โอ้โ
เยี่ยมเยี่ยมอ
า
ห
ยากทราบวิธีการวิธีการทำเวลาเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยเราเริ่มจากอะไรก่อน
อืม
เราเริ่มจากแต่งเพลงก่อนครับ
ครับ
แต่งเพลง เออแป๊บมานี่มานี่แป๊บ
พี่โจ
อ๋ออ๋อ
พี่โจ พี่โจพี่โจก็คิดดีๆเรากำลังคุยอยู่กับเด็กสิบ
อ๋อ อ๋อโทษโทษ
เด็ก
ห้า
โทษโทษโทษไม่ไม่
เด็กเด็กเขาไม่รู้
พวกเขาแค่ตัวโตเฉยๆมันคือเด็กสิบห้าพี่มันคือเด็กสิบ
โอเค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  ไม่คือคือเราเริ่มจากการคิด progression chord ก่อนหรือว่าเราแต่งกีเอ่อด้วยกีตาร์โปร่งเนื้อทำนองมาพร้อมกันแล้วก็หรือว่าเราช่วยทำดนตรีกันก่อนเปล่าๆแล้วค่อยทำทีหลังใส่เนื้อทีหลังใส่ทำนองทีหลัง
ใส่เนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็
วิธีการทำเป็นยังไงของวงนี้
วิธีการทำของวงนี้ก็คือปล่อยให้นักร้องทำคนเดียวครับ
ครับ
เฮ้ยเอ้า
<laughs> แต่ว่า
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ครับแต่ว่า
จะตีกันตายแล้วเดี๋ยวก่อน
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบวงแตกแน่
วงแตกแน่เนี่ย เออ
ก็เหมือนกับว่า เพลงมันมาพร้อมกับดนตรีจริงๆครับมันมันเหมือนกับว่าเราอยากจะเสือนี้แล้วเรา
ครับ
อืม
ก็เล่นไปเลยครับ
อื
อื
ม
มันไม่มีการคิดทฤษฎีอะไรทั้งสิ้น
ม
อื
<laughs> จะดูไม่มีทฤษฎีนะ
ม
ใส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 วัยรุ่นชอบ
อืมก็เอาแบบแล้วแต่ feel แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ feel ประมาณนั้น
เอางี้ดีกว่าพี่โจครับเนื่องจากว่าน้องๆเขายังด้อยประสบการณ์เพราะเพิ่งอยู่มห้ามหกกันเองนะครับคือจะได้เป็น
อืม ครับ ครับ
Champ of the Month หรือไม่ก็แล้วแต่แฟนเพลงที่ดูแล้วชื่นชอบก็มากดไลค์แล้วถ้าเกิดว่าน้องเขามีโอกาสได้เป็น
อืม
Champ of the Month สิ่งที่จะต้องฝึกทักษะต่อไปต้องปรับปรุงเนี่ยจะต้องยังไงบ้างครับ
ให้ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วก็เก็บความสดใสอย่างเงี้ยไว้แหละ
ครับ
แต่ว่า เอ่อเราแค่ ใส่สิ่งที่เราอยากจะทำมากขึ้นเข้าไปอีก
ครับ
อยากจะพูดมากขึ้นไปอีกแค่นั้นเองจริงๆเพลงมันไม่ได้มีอะไรตายตัว
ค่ะ
ครับ
หรือเป็นต้องมีทฤษฎีจ๋าหรือจะต้องแบบโอ้ย tension อะไร
ครับ
อือฮึ
มากมาย แต่จริงๆมันเกิดจากความรู้สึกจริงๆ
ครับ
ถ้าเราแต่งเพลงด้วยความรู้สึกเนี่ยคนที่เขาสัมผัสเรามันก็จะรู้สึกไปด้วย
อืม
ครับผม
มันคือการ
อืม
บอกต่อกันไป นะครับก็แค่นั้นเองก็ฝึกให้ได้อยู่ในมาตรฐานที่เราทำไว้แต่ว่ามันมีบางประเภทที่
ค่ะ
แต่งเพลงได้แค่เพลงเดียว แล้วเพลงที่สองทำไม่ได้แล้วเพราะนี่คือเพลงที่ดีที่สุดของเขาแล้ว
อืม
อืม
อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นละกัน
อืม
ครับ
ครับผม
เผลอดูในจอแวบๆเมื่อกี้เหมือนพี่โจพาลูกมา
ทำไมคะ เฮ้ย
มามาออกรายการ
ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
อันนี้หน้าเด็กจริงนี่ไม่น่าเชื่อว่าสิบขวบหน้าเด็กมากอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะขอคะแนนจากคนทางบ้านดีกว่าเพราะว่าการจะได้เข้ารอบต่อไปเนี่ยขึ้นอยู่กับการกดไลค์ใน
เหมือนพาลูกสาวมาออกรายการนะครับ
Facebook แล้ว
ครับ
อ่ะขอคะแนนกันเร็ว
ครับผมก็สวัสดีครับ พวกเราวง Retent นะครับ
อ่ะ
ก็วันนี้มาแสดงกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ ใครที่อยากติดตามเรานะครับ ก็ให้ไปติดตามใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับ slash retention band ครับ
อ่
ครับผม
ถูกป่ะครับ
า
หรือไม่ก็อาจจะติดต่อใน
ถูก
ไอ จี ก็ได้ครับหมิง Retent ครับ เพราะไม่มีคน follow นะฮะ หรือจะติดต่อ add ไลน์มาก็ได้ครับหมิง Retent R Retent แล้วก็วิน Retent ครับไม่ต้อง
เอ
ครับผม
add มานะครับ ผมบอกมั่ว
อ
อ่า
โอเคครับ
หนุ่มๆไปแล้วอ่ะสาวๆดีกว่าไม่ค่อยได้ยิน
เอ
อืม
เสียงเลยเดี๋ยวจะง่วงนอนไปซะก่อนอ่ะฝากอ้อนแฟนคลับหน่อยดีกว่าครับ
อ ฝากอ้อนฝากอ้อนให้ไปกดไลค์หน่อย
ก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็โหวตกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ้
เอ
โอเค
ยเขินเขินเขิน
อ
ใสจริงๆใส
สาย
เด็ก
จริง
สายสาย
อยู่เด็กอยู่
สิบหกสิบห้า
ๆโอเค และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Champ of the Week ของเรานะครับใครจะได้เป็น Champ of the Month ก็สุดแล้วแต่แฟนคลับที่จะมากดไลค์ให้นะครับมาเดี๋ยวเราวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแชมป์ของเราแล้วก็พี่โจขอบคุณมากครับ
Champ of the Month ถูกต้อง ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ